โอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะทุกคนแอดก็ฝากมากดติดตามช่องสำรองแอดด้วยนะครับผมเพื่อช่องไหนช่องนึงมันมีปัญหานะสมมติว่าช่องซุปเปอร์แก๋วสล็อตมันมีปัญหานะมันขึ้นไลฟ์ไม่ได้นะผมลงคลิปไม่ได้อย่างนี้นะแอดก็จะย้ายมาครับผมมาไลฟ์ช่องนี้นะหรือช่องนี้นะผมอ่าประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับช่องไหนช่องนึงมันไลฟ์ไม่ได้แอดก็จะย้ายมาช่องนึงนะผมประมาณนี้เด้อก็ถ้าไม่อยากจะพลาดกิจกรรม ดีๆของแอดนะผมกิจกรรมแจกทุนเนาะหรือเป็น สุ่มเกมใครแตกแจกทุนนะผมก็ไม่อยากจะพลาดนะมากดติดตามไว้นะผมช่องสำรองแอดนะโอเคครับผมไปดูคลิปกันครับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟน slot ทุกท่านนะผมก็อยู่กับผมอีกแล้วครับซุปเปอร์แก๋วนะผมหรือสล็อตซีเฮนั่นเองนะทุกคนก็วันนี้นะฮะก็ทั้งหมดนี้ก็คือรายชื่อนะครับผมผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนาะแล้วก็จะมีสี่ท่านนะผมที่ไม่ได้เข้าร่วมนะผมเพราะว่าไม่เม้นชื่อจริงมานะครับบางคนก็เม้นชื่อมานะผมแต่ไม่เม้นชื่อเกมนะบางคนก็เม้นชื่อเล่นมาผม แล้วก็ อ่าเม้นชื่อเล่นมานะผมเอออันนี้ก็ไม่เอานะฮะเอามันชื่อจริงนะผมเพื่อกันคนเหลี่ยมเด้อก็นะผม อันนี้ทำตามกติกาเนาะแอดก็ขึ้นกติกาให้ดูอยู่นะใครที่ไม่ดูฮะแอดก็ขอสละสิทธิ์แล้วกันเนาะตัดสิทธิ์ออกไปเลยแล้วกันเนาะโอเคฮะมาดูกันนะวันนี้ฮะผู้โชคดีของเรานะจะเป็นใครนะผมก็ขอให้เป็นวันที่ดีเด้อมาดูกันนะผมคนที่หนึ่งจะเป็นใครครับผม โอเคครับผมมาดูคนที่หนึ่งกันนะผมว่าจะเป็นใครนะผม ขอให้เป็นวันที่ดีนะฮะ คุณ นะผม ธนพัฒน์เหรอธนพัฒน์นะครับผมธนพัฒน์กับเกมแมวนะคุณธนพัฒน์นะผมโอเคเข้าไปดูกันในเกมนะผมว่าเขาจะร่วงหรือจะรอดนะผมมาครับผม โอเคผมก็มาดูคนที่หนึ่งของเราเลยนะผมกับ ธนพัฒน์นะผมธนพัฒน์เนาะโอเคฮะเขาขอเกมแมวมาเด้อคนนี้นะผม ชอบเว็บนี้คือมันรีหน้าเกมทุกวันนะทุกคนจริงนะ มาครับผม ดูกันนะกับคุณธนพัฒน์นะฮะจะเป็นยังไงนะจะเป็นผู้โชคดีของเราหรือเปล่านะทุกคนนะ ขอให้ใช้ดวงวันนี้ให้คุ้มนะคุณธนพัฒน์ <laughs> ขอเป็นวันที่ดีฮะมา ทำแค่หนึ่งเท่าเท่านั้นนะผมมันก็ไม่ได้ยากนะเออหนึ่งเท่าเนาะ เอาหน่อยครับ ไปคำนวณมาแล้วไง พี จี นะผมหนึ่งเท่านี่คือ ยากนะผมแค่ให้แค่หนึ่งเท่าเนาะ พี จี นี่ยากมากนะแต่ถ้าเป็นแบบโรม่านะฮะจะง่ายอยู่นะผมหนึ่งเท่าไม่ยากเท่าไหร่ โอเคฮะคุณจังตังไม่จ่ายครับผมอารุมนะฮะดอกนี้แจ๋วเลย อารุมนะเจมาทั้งสองลูก อารุมนะเจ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  เป็นเจดิโอ้โหไม่เป็นเจว่ะ เงินมาแค่สิบบาทนะผม ขอให้ได้หนึ่งรอบนะถ้าไม่แตกเลย คูณมาแล้วหมดสิบสี่แล้วนะขอบึ้มสักดอกนะฮะโอ้ธนพัฒน์มาหรือเปล่านะคุณธนพัฒน์ เอานี่ตาลุ่มไหลไปลูกนั่นแหละตาลุ่มนะได้หนึ่งครั้งไหมสิบไม่มาครับผมโอ้โหขาดห้าบาทนะถึงจะซื้อได้อีกหนึ่งครั้งนะผม มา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 เอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยลูก ซื้อเรียบร้อยนะผมคุณธนพัฒน์ครับผมเอาไม่ได้ไปต่อนะได้แค่ครั้งเดียวนะเสียใจด้วยนะผมโอเคฮะก็ใครนะผมที่ไม่แตกเลยก็ไม่ต้องมีไม่ต้องแบบเสียใจไปนะเม้นมาใหม่นะผมมีทุกวันนะผมกิจกรรมนี้เนาะแอดจัดให้ทุกวันเด้อโอเคครับผมไปดูคนที่สองของเรานะว่าจะรอดหรือจะรอดนะผมไปฮะ เดี๋ยวผมมาดูคนที่สองของเรานะว่าจะเป็นใครนะผม ขอเป็นวันที่ดีฮะ คุณนะผม โอปะโอเคครับผมกับคุณนะผมคุณหนุ่มเกรียงไกรนะผมกับเกมชื่ออะไรวะเนี่ย เอา follow เหรอโอเคฮะอ่านออกแต่เอา follow เนาะเอา follow นะฮะ เอา follow นะผมโอเคก็ไม่รู้ว่าซื้อได้หรือเปล่านะโอเคฮะเข้าไปดูกันในเกมนะผม ว่าจะร่วงหรือจะรอดเนาะโอเคครับผมมาดูคนที่สองของเรานะเกมนี้นะผม Light of Follow อะไรนี่แหละ of Follow นะฮะโอเคมีซื้อปะโอ้มีครับผมเกมนี้มีเด้อ เย้ครับผม โอ้เดี๋ยววะอ่าผมมาดูกันนะคุณเกียงไกรนะเออคุณสีหนุ่มเกียงไกรนะจะร่วงหรือจะรอดนะผมกับคนที่ เท่าไหร่แล้วคนที่สองนะผมโอเคครับคนที่สองเด้อนี้นะสีหนุ่มเกียงไกรเฮ้ย scatter ห้าตัวทุกคน ผมไม่รู้นะว่ามันได้เท่าไหร่นะเกมนี้ มาหกตัวไปเลยทีเดียวนะผมเช็ดแค่นะผม อย่าบอกว่าคนนี้จะตีไข่แตกนะฮะคุณสีหนุ่มเกียงไกรนะขอให้เป็นวันที่ดีครับผม คุณล็อกปะเนี่ยเฮ้ยเคมาล็อกปะ คิวคิวช่องสามนะ ไม่ลงฮะ โอ้ไม่ล็อกครับผมโอ้โหเกมนี้ไม่ล็อกเด้อสกูตตี้มานะ scatter มาคือได้อะไรเพิ่มไหม ไม่ได้อะไรเพิ่มนี่หว่า นึกว่าจะมีอะไรเพิ่มนะโอเคฮะมาดูกันนะผม อืมคิวมาฮะขอให้เป็นวันที่ดีนะฮะคุณเกียงไกรเคมาครับผม เอไหลต่อนะดอกนี้บึ้มบั้มซัมเบ้แน่ครับผม หรือว่าเกมนี้จะอุ้ยร้อยหนึ่งเช็ดแค่ เช็ดแค่ครับผมมาว่ะมาว่ะมาว่ะคิวอุ้ยตัวแพงด้วยคูณสิบสองแล้วคิวมาลูกโอ้โหไม่ลงครับผม เชี่ยครับผม แต่ก็มาครึ่งทางแล้วผมขาดอีกเพียงแค่ห้าสิบครับผม เพียงแค่ห้าสิบเท่านั้นขอเป็นวันที่ดีนะเหลืออีกสิบครั้งเนาะ หรือว่าคนนี้จะตีไข่แตกนะคุณเกียงไกรนะผมกับทุนฟรีนะผมกับทุนเงินสดหนึ่งร้อยบาทของเรานะฮะจะเป็นของคุณเกียงไกรคนแรกหรือเปล่านะฮะอันนี้หรือเปล่าหุ้ยอันนี้มาเขาเรียกว่าอะไรวะมงกุฎปะ มงกุฎ มเอก็ได้เอาโอ้คิวนะฮะจบแล้ว มาหรือเปล่านะผมทันร้อยห้าสิบนะซื้อเบ็ดสองให้นะผมรอบที่สองเด้อ ถ้าไม่ได้รอบแรกดูรอบที่สองต่อเด้อ คุณเกียงไกรนะฮะ วิ อุ้ยมานะผมแต่คูณน้อยนะ ตอนคูณเยอะๆพี่ไม่ลงล่ะพี่ เอมาไหม
เอาบ่ มักบ่
มาครับผมมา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  เฮ้ยคืออะไรวะเนี่ยความอวยพรนะผม ว้าวได้วายนะผมแต่น่าจะมาตอนที่แบบมันแบบเยอะกว่านี้นะคูณเยอะกว่านี้ เฮ้ยเจมาครับผม ว่าไงเคเคอะไรก็ได้เอาขอหน่อยเถอะ โบโถเอ้ย ยังครับผม อีกสี่ครั้งนะผมมีลุ้นกันยาวๆนะคุณเกียงไกรนะผมเอาฟอลโล่ของเขานะฮะ
เอาฟอน
อัฟฟอลโล่อ่านยากอัฟฟอลโล่
ฟอนโล
อยากอ่านได้บัฟฟาโล
บ่เอาบ่ฟันโล
โอเคฮะมาดูกันดูกันดูกันอุ้ยมานะไหลพูอุ้ย อ๋อไหลพูดไปฮะ วิมือแม่ง ขอให้รอดนะผมอุ้ยเหลือนิดเดียวเองครับผมโอ้โห ถึงป้า เอาหน่อยลูกเอาหน่อย แล้วเคยเล่นครั้งแรกด้วยนะฮะเรานะ โอ้ยังไม่ถึงนะครับผมขาดอีก ยี่สิบครับผมขาดอีกสามสิบเนาะโอเคฮะได้เบ็ดสองเด้อ ให้อีกหนึ่งครั้งนะผม สองเบ็ดสามไม่ได้นะโอเคครับเผื่อรู้อยู่ว่าซื้อซื้ออันนี้ซื้อไม่เกินสองครั้งเด้อเผื่อไม่เข้าใจนะ มีรอบแก้ตัวให้รอบเดียวเท่านั้นนะผม ตามทุนที่มีด้วยอุ้ยห้าตัวแล้วหกตัวปะเนี่ยนั่นจะเจ็ดตัวเลยนะทุกคนดูทรงละ หกตัวเหมือนเดิมได้ไหมสองสี่หกเอาหกใหม่พี่ ไปแล้วพุ่น อุ้ยหกจริงด้วยเย็ดเคอยากกระล็อกมานะครับผม <laughs> ยุดแต่งครับผมไปฮะ อุ้ยสิบหก free spin นะเหมือนเดิม และ bet สูงขึ้นด้วยไงมีโอกาสนะผม มีโอกาสนะครับผม วันนี้จะมีใครตีไข่แตกหรือเปล่า เฮ้ยยังเงียบอยู่นะฮะฟรีไปห้าครั้งแล้วนะโอ้โห ฟรีจัดเลยครับผม ปั่นทิ้งไปห้าครั้งเลยนะถึงจะ combo ได้มาเยอะเฉยๆนะ ฟรีไปอีกครับผม ฟรีกันยาวไป เอาหน่อยนะ สักโป้งนะฮะ ยังไม่ combo นะจะบอกจะบอกว่ารอบสองนี้หนักกว่ารอบแรกนะรอบแรกเกือบจะได้อยู่แล้วนะฮะ อุ้ยเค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  เคช่องหนึ่งเด้อเจก็ได้เอาเคก่อนโอ้โหไม่ได้สักตัวเลยเย็ดแม่ อุ้ยขออนุญาตนะขอโทษคำหยาบครับผม อุ้ยเจมาครับผมไม่ไหลเลย โอ้ยังครับผมยังยัง เหลือสองครั้งสุดท้ายแล้วครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย นึกว่าเบ็ดสองจะไปนะผม ใครที่เลือกเกมมาแล้วก็เลือกเกมที่คิดว่าตัวเองแบบมันจะแตกนะผม ขอมาเนาะ ใครที่ไม่ได้นะไม่มีรายชื่อวันนี้นะผมก็นะผมเม้นมาใหม่นะผมวันนี้ไม่ได้นะวันหน้าอาจจะได้นะผมใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยเด้อ นี่อ่ะได้แค่นี้เหรอ เชี่ยเอ้ยโอเคครับผมโอ้โหสาลุ้นช่วยนะฮะเหลือแค่สามสิบเองเนาะโอเคครับผมคนที่สองของเราคุณสีหนุ่มเกรียงไกรก็ยังไม่ได้นะผมเจ๊งเหมือนกันนะฮะไปดูคนที่สามของเราผมว่าจะเจ๊งหรือจะรอดนะผมไปฮะ โอเคผมมาดูคนที่สามของเรานะว่าจะเป็นใครนะผม ขอเป็นวันที่ดีเหมือนเดิมนะฮะ คลาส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 นะผมโอเคผมกับคุณทวัชชัยนะผมกับเกมสาวถ้ำนะผมคนที่สามของเรานะผมโอเคฮะเข้าไปดูกันในเกมนะว่าจะร่วงหรือจะรอดนะผม โอเคผมมาดูคนที่สามของเรานะฮะคุณทวัชชัยนะผมโอเคฮะเกมยอดฮิตเลยนะเกมสาวถ้ำนะผม มาดูกันนะฮะอ่าคนนี้ได้เบ็ดสองเด้อ โอเคฮะขอเป็นวันที่ดีครับผมทวัชชัยนะฮะขอให้บึ้มบั้มซัมเบ้นะฮะ ตีไข่แตกหรือเปล่านะธวัชชัยนะผม เคมาตัดรุ่มนะเจว่าไงสองสองอุ้ยมาอยู่ฮะตัดรุ่มนะฮะ ไหลบ่ไหลบ่ไม่ไหลนะฮะ อืม มีลุ้นหรือเปล่านะอย่าบอกว่าเกมเร็วนะผม รอบเดียวเฟี้ยวเงาะโอ้โหเหลือห้าครั้งครับผม มีสิทธิ์ได้ซื้ออีกหนึ่งรอบไหมเนี่ย ขอให้ได้ขอให้โดนนะผมสิบเคมาอุ้ยแจ๋วตาลุ่มนะฮะสิบไหลไปลูกตาลุ่มนะผมไหลอีกไหมคิวไม่ลงไหวเอ้ยทั้งม่วงทั้งเขียวทั้งชมพูนะฮะอืมไหลไปนะฮะดอกนี้โอ้โหไม่ไหลอีกแล้ว ได้มาที่ห้าสิบนะฮะได้หนึ่งรอบอยู่แล้วผมดีใจด้วยฮะ เท่าไหร่ละโอ้ยหนึ่งหนึ่งรอบฮะถึงหนึ่งร้อยไหมจะได้อีกหนึ่งรอบหนึ่งร้อย โอ้โหดูดิน่าเกลียดไปฮะ โอเคผมคุณธวัชชัยได้หนึ่งรอบนะที่เบ็ด หนึ่งนะผมห้าสิบเด้อไปฮะ มีรอบแก้ตัวให้หนึ่งรอบนะผม นี่ฮะขอให้ได้ขอให้โดนนะคุณธวัชชัยใครที่ไม่ได้นะผมวันนี้ก็เหมือนเดิมนะทุกคนเม้นมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ใครที่ไม่ได้นะวันนี้เนาะวันนี้ไม่ได้วันหน้าจะได้นะผม วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้อาจจะได้ก็ได้นะผม อะไรแบบเข้าปุ๊บแล้วแตกปั๊บเลยนะเป็นไปได้นะผม ขอให้ขอให้โดนทุกคนเด้อ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้แอดด้วยนะสักสามสิบไลค์เนาะคลิปนี้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเด้อทุกคน อืมเต่า มาปะสิบมาไหม โอเคมาเต่าโอ้โหสิบมาแต่เขียวเขียวเขียวไม่ลงฮะจบแล้วกูว่าแล้วแม่งเอ้ยดูมันมานะก็ผมน่าเกลียดนะ มาแบบนี้ สามครั้งผมได้อยู่คูณสิบหกแล้ว ท้ายพายุหรือเปล่านะผมอืมอืมท้ายพายุเปล่า โอ้เชี่ยคูณสิบแปดแล้วครับผม ท้ายพายุ ดอกสุดท้ายบึ้มโอ้โหไม่บึ้มนะฮะธวัชชัยยังไม่รอดนะผมเป็นเข้ามาใหม่เด้อโอเคครับผมไปดูคนที่สี่ของเราว่าจะร่วงหรือจะรอดหรือเปล่านะผมไปครับผมโอเคผมมาดูคนที่สี่ของเรานะฮะว่าจะเป็นใครนะผมขอให้เป็นวันที่ดีเด้อขอให้เป็นวันที่ดีนะผมวันที่คนที่สี่ของเรานะผมโอเคครับผมมานะฮะกับอ่าพระพิฆเนศนะผมกับคุณเดือนนะฮะคุณเดือนเนาะคนที่สี่ของเรานะผมพาผมไปดูกันนะฮะว่าเขาจะร่วงหรือจะรอดนะผมเก็บคะแนนเด้อโอเคผมก็มาดูคนที่สี่ของเรานะกับคุณเดือนนะกับการเดชาฟอร์จูนนะหรือคเนศนั่นเองนะฮะเขาขอมาเนาะมาดูกันนะเกมนี้โอเคครับผมขอให้รอดเด้อเกมคเนศนะผมแอปเล่นไม่เคยแตกในเกมนี้เอาจริงยังไม่เคยแตกเลยนะแต่ก็เคยแตกครั้งนึงอะได้หน้าผู้ชายเต็มจอ เก้าพันนะผมครั้งเดียวเดี๋ยวผมขอให้รอดนะผมขอให้เป็นวันที่ดีนะคุณเดือนอืมผู้ชายมาอย่างสวยฮะอ่าคิวมานะผมเป็นตัวเดียวกันไหมอู้เจนะผมสวยได้อย่างนี้ตัวแพงไหมโอ้โหมาเลยจู้คูณสิบแปด ห้าสิบเก้าบาทไปฮะมีลุ้นอีกหนึ่งรอบแน่นอนนะผมทำไม่ได้ยังไงอ่ะเนาะโอ้โหอันนี้น่าจะลงเมื่อกี้นะไอ้เมื่อกี้น่าจะลงไอ้เมื่อกี้เด้อโอ้สิบเก้าบาทนะผมมามานะผมเอาหน่อยนะเอาหน่อยไหมตีไข่แตกนะครับอุ้ยสามตัวไอ้เชี่ยนึกว่าเข้านะผมโอ้เออไหลหน่อยพี่จะหมดดาบแล้วเนี่ยเดี๋ยวอะไรก็ได้เอาดีๆหน่อยโอ้บัตรโซเบยให้เป็น เอนะผมกลับมาที่หนึ่งร้อยนะผมโอเคครับผมโอ้โหไม่แย่ไม่แย่ครับผมซื้อไปได้หนึ่งครั้งนะผมรอบแก้ตัวนะคุณวงเดือนนะคุณเดือนนะผมจะรอดหรือเปล่านะขอให้รอดเด้อรอบนี้ห้าตัวไหมหรือมีแค่สี่ตัวแค่สี่ตัวเหมือนเดิมนะผม scatter ขอให้ได้ขอให้โดนเด้อคุณวงเดือนวันนี้ยังมีใครตีไข่แตกหรือเปล่านะผมอ่ามาแล้วสิบไม่ลงครับผมจะบอกว่ารอบนี้แห้งเลยอืมแก้วตัวคิวมาอีกแล้วเจโอ้โหเหมือนเดิมเด้เลยโอเคอะไรก็ได้ดอกนี้อะไรก็ไม่ได้นะแบบนี้แห้งนะผมโอ้โหแห้งนะคานิชาฟอร์จูนเล่นกูแล้วล่าสุดเอาผมอืมในเก้าบาทนะทุกคนโอ้โหชิบหายกันหมดนะแบบนี้โอเคคุณเดือนยังไม่รอดเหมือนกันนะผมโอเคฮะไปดูคนที่ห้านะผมว่าจะรอดจะรอดนะผมไปครับผม โอเคครับผมมาดูกับคนที่ห้าของเรานะครับว่าจะเป็นใครนะขอให้เป็นวันที่ดีเด้อครับผม มาเลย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  มารวยนะโอ้โห เอฟ ซี ตัวยงของผมเองนะฮะคนนี้คุณสันโทกับเกมกำนันนะผมกับเกมสาวคาร์บอยนะสาวกำนันเนาะก็มาดูกันนะผมว่าเขาจะรอดหรือจะรอดนะคนนี้นะผมไปฮะเข้าไปดูกันในเกมแล้วผม โอเคผมก็มาดูคนที่ห้าของเรานะกับคุณสันทกนะผมโอเคฮะมาดูกันเลยอ๋ออะไรของกูเนี่ย คุณสันทกอัดคลิปอย่างวะเนี่ยโอเคอัดแล้วนะผม มาผมมาดูคุณสันทกนะผมกับคนที่ห้าของเรานะฮะจะเป็นยังไงนะขอให้รอดนะคุณสันทกนะคนนี้ก็เป็นแอดมินช่องของแอดอยู่นะตอนนี้นะผมคนนี้เด้อก็ขอให้รอดนะผมคุณสันทก ดวงดีชั้นที่หนึ่งนะมาดูดวงดีชั้นที่สองหรือเปล่านะคนนี้ เอฟ ซี ตั้งนานนะทุกคน เอฟ ซี มาหลายปีมากเลยฮะสามสี่ปีเลยเนาะตั้งแต่ช่องหลักแอดยังไม่โดนนะ ยังอยู่นะผมช่องสล็อตซีเฮดเนาะ แกใครที่ดูมาถึงนะตอนนี้แล้วเด้อนะผมก็นะอย่าลืมนะผมกดไลค์ให้แอดด้วยเด้อกระทืบไลค์ถึงสักสามสิบไลค์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะทุกคนเนาะโอเคฮะแอดจะได้แบบ มีแบบกำลังใจเอาตังค์มาแบบเล่นให้ทุกคนมาแจกทุกคนเรื่อยๆนะผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมไม่แตกเลยทุกคน ท้ายพายุหน่อย เอาตัดรูปนะเคมาขอท้ายพายุหน่อยเอา โอ้เชี่ยไม่มีท้ายพายุ คุณสันทกจะได้ไปต่อหรือเปล่านะผมขอให้รอดเด้อ อืมมาแล้วนี่ไง ไหล นี่แหละสวยแจ๋ว แจ๋วครับผม ไหลไปเติม โอ้สองร้อยเติมแล้วผมโอ้โหสามร้อยเชี่ยแล้วผมคุณสันทกตีไข่แตกเฉยเลยทุกคนยินดีด้วยนะผมโอ้โห คนสุดท้ายนะผม ยินดีด้วยนะผมคุณสันทกนะผมโอ้โห และแล้วนะก็มีผู้โชคดีท่านแรกนะผมนึกว่าจะไม่มีใครแตกซะแล้วนะกับ อี พี นี้นะผมยินดีด้วยฮะโอเคฮะก็คุณสันทกก็อย่าลืมส่งหมายเลขบัญชีเข้ามาในไลน์กิจกรรมได้เลยนะผมดีด้วยครับยินดีด้วยเด้อ เดี๋ยวครับผมโอ้โหรอบรอบเดียวรู้เรื่องนะผมเกมสาวกำนันนะซึ่งเกมสาวกำนันนะเอาจริงนะมันแตกดีมากนะทุกคนอืมแบบคนได้กับเกมนี้เยอะมากเลยนะสามสี่คนเลยนะที่ได้กับเกมนี้นะผมโอเคครับผมถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์นะหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ให้แอดด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ สวัสดีครับไปครับผม